titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ก่อนการเปิดตัวข่าวใหม่เกี่ยวกับอี้กูเหยา บัญชีอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน ได้โพสต์ไว้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางให้กับแฟนๆของเขา แม้ว่าบทความของเขาจะมีความกังวลเล็กน้อย แต่ทุกประโยคก็เป็นความจริง เซียวจ้านได้แนะนำแฟนๆอย่างแข็งขันว่า ผมหวังว่าแฟนๆจะไม่ต้องพูดถึงใคร ทำตามจังหวะอย่างเป็นทางการ เพื่อพูดคุยและพูดคุยกันอย่างมีเหตุผล และไม่พูดเกินจริงกับเสียงต้นฉบับ ในวันรุ่งขึ้นคำทำนายของเซียวจ้านก็เป็นจริง เมื่อมีการประกาศโปสเตอร์ใหม่ของอี้กูเหยา Meet You ก็กลายเป็นการค้นหายอดนิยมอย่างรวดเร็ว แฟนๆของเซียวจ้านได้ครอบครองพื้นที่สูงแห่งแรกอย่างรวดเร็ว แฟนดำต้องพบกับความโกลาหลครั้งใหญ่ พวกเขาบอกว่าโปสเตอร์ถูกเผยแพร่มากเกินไป ทรงผมของนางเอกไม่ดี เครื่องแต่งกายของนักแสดงล้าหลัง และอื่นๆ แต่ในไม่ช้ามันก็ถูกบดบังและหายไปท่ามกลางคำชื่นชม ต่างๆจากแฟนๆของเซียวจ้าน ที่ครองหน้าจอบนเวยป๋อ ขนาดของแฟนๆของเซียวจ้านนั้นมีขนาดใหญ่มาก ดังนั้นหัวข้อของแฟนดำที่คาดว่าจะครองหน้าจอ ในวันเปิดตัวผลงานของเซียวจ้าน ก็ถูกบดบังและมองไม่เห็นแม้แต่ร่องรอยอีกด้วยค่ะ ต้องบอกว่านี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของปีเตอร์แพน บัญชีอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน และหนังสือความคิดเห็นของกุ้งอ้วน ยืนยันข่าวสองข่าว สื่ออิงเกรดเพรสของเซียวจ้านในอี้กูเหยา เป็นเสียงต้นฉบับของเซียวจ้าน จะออกวัสดุใหม่ ด้วยเหตุนี้เคล็ดลับจากหนังสือความคิดเห็นของกุ้งอ้วน จึงถูกรีทวิตอย่างบ้าคลั่ง แฟนๆของเซียวจ้านมีชีวิตชีวามาก เหมือนเป็นวันฉลองเทศกาลของตรุษจีน ในช่วงเวลานี้ข่าวลือต่างๆที่แพร่กระจายบนอินเทอร์เน็ต เช่น อี้กูเหยาถูกเลื่อนออกไป การพากย์เสียงของซืออิงอาจไม่ใช่เสียงต้นฉบับของเซียวจ้าน ก็หายไปในทันทีเช่นเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับศิลปินคนอื่นๆ แทบรอไม่ไหวที่จะมีคำค้นหาที่มาแรง เพื่อเร่งความนิยม แต่เซียวจ้านมักจะปรากฏคำค้นหาที่มาแรง และเป็นผู้นำในครั้งแรกเสมอ ในที่สุดก็ไม่มีใครฟังเขา พวกเขาคิดว่าความสุขในวันนี้ที่พวกเขาได้รับ พวกเขาควรจะโพสต์แสดงความยินดีให้มากที่สุด แฟนๆของเซียวจ้านได้ค้นหาเรื่องราวทั้งหมดของอี้กูเหยา และกำลังติดตามเพิ่มขึ้นทีละคน และจำนวนแฟนๆในบัญชีอย่างเป็นทางการของอี้กูเหยา ก็เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า และเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณอีกด้วยค่ะ ในตอนบ่ายคีย์เวิร์ดในชุดอี้กูเหยาของ Data Win ยังคงเป็นข้อมูลของการเลื่อนการออกอากาศ ในตอนเย็นข่าวของอี้กูเหยาก็ปรากฏออกมา สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วที่สุดก็คือ ในบัญชีโต๊ะปานเราได้เห็นเวลาของการออกอากาศ ของอี้กูเหยาได้เปลี่ยนเป็นเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ข่าวนี้เร็วไปไหมและการออกอากาศครั้งนี้ จริงหรือหลอก เมื่อถูกแฟนๆถามไปก่อนหน้านี้ ผู้ช่วยของเทนเซ็นได้ตอบแฟนๆว่า Heat Stroke หรือเมื่อความร้อนถึงขีดสุด แล้วเจอกัน จากการตรวจสอบปฏิทินของแฟนๆบางคน ช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดก็คือ เริ่มขึ้นในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม และสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ดังนั้น heat stroke ก็คือวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม แน่นอนว่าสิ่งที่ผู้ช่วยพูดไม่ได้หมายความว่าจังหวะความร้อนอย่างแน่นอนค่ะ และในเวลานี้มีแฟนๆจำนวนมาก ที่เริ่มนับถอยหลังเพื่อดูละครเรื่องนี้กันแล้วนะคะ ละครของเซียวจ้านสองเรื่องครองรายการยอดนิยม โดยครอง สิบเอ็ด หัวข้อและรายการมากที่สุดในวันนั้น และนี่เป็นเพียงเพราะละครสองเรื่องนี้ มีเนื้อหาใหม่และแนวโน้มการอัปเดตในปัจจุบัน เนื้อหาของละครทั้งสองเรื่องนี้ได้รับการอัปเดต พร้อมๆกัน และปีเตอร์แพนจำนวนมากก็โพสต์ว่า นักแสดงเซียวจ้านคือสุดยอด และดีที่สุด เมื่อนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ลงมายังโลกมนุษย์ ด้วยจำนวนการดูสูงเกือบ หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านครั้ง และการสนทนาสูงถึง เจ็ดจุดหกห้าหก ล้านครั้ง ความสัมพันธ์ในการรับชมของเซียวจ้านนั้นดีมาก วันหยุดฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสอง กำลังเข้ามาแล้ว ในช่วงเวลานี้ของแต่ละปี แพลตฟอร์มต่างๆจะเปิดเผยรายชื่อภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ที่เกี่ยวข้องล่วงหน้า เพื่อสร้างความร้อนแรงสำหรับวันหยุดฤดูร้อน มีข่าวลือมาก่อนหน้านั้นว่าภาพยนตร์และละครโทรทัศน์จำนวนมากของ Tencent จะเปิดตัวสื่อส่งเสริมการขายล่าสุด และในที่สุดก็ถึงเวลาที่รอคอยช่วงเวลาสำคัญนี้ ตามข่าวอย่างเป็นทางการ ละครโทรทัศน์หลายสิบเรื่องได้ปล่อยโปสเตอร์ล่าสุด ออกมาทีละภาพ ซึ่งทำให้หลายคนถึงกับเวียนหัว เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบัน เซียวจ้านมีผลงานสองชิ้น เรื่องแรกของเขาก็คือ ทะเลในฝัน เขานั่งบนจักรยานและหัวเราะกับทุกคนอย่างร่าเริง และก้าวไปข้างหน้า ดูแล้วสดชื่นและมีความสุขมาก ในขณะเดียวกัน อี้กูเหยาที่หลายคนคาดหวังไว้สูงมาก ในฐานะที่เป็นบทละครเทพนิยาย เป็นเรื่องปกติที่จะมีเครื่องแต่งกายโบราณที่สวยงาม และสะดุดตามาก เมื่อพูดถึงละครฮิตล่าสุด เมิ่งหัวลู่ที่นำแสดงโดยหลิวอี้เฟยและเฉินเซียว อยู่ในอันดับต้นๆอย่างเหนียวแน่นตลอดการออกอากาศ ความนิยมและหัวข้อในละครเรื่องนี้ก็สูงมาก ปัจจุบันได้ออกอากาศไปแล้วกว่าครึ่งเรื่อง และตอนจบจะแล้วเสร็จในต้นเดือนกรกฎาคม ผู้ชมหลายคนกังวลมากว่า ละครเรื่องไหนจะมารับช่วงต่อจากเมิ่งหัวลู่ ละครฮิตในช่วงซัมเมอร์นี้ มีการแข่งขันค่อนข้างสูงมาก ปัจจุบันได้มีสองเรื่องจ่อคิวรอการออกอากาศ เรื่องแรกที่ plan ไว้ตั้งแต่ต้นก็คืออีกูเหยา แต่เนื่องจากต้องใช้เสียงต้นฉบับของเซียวจ้าน ทำให้เรื่องนี้อาจต้องเลื่อนออกไป ล่าสุดมีข่าวว่าการพากย์เสียงได้เสร็จสิ้นแล้ว เหลือเพียงการดำเนินการในขั้นตอนต่อไป อีกูเหยามีจำนวนตอนทั้งสิ้น สี่สิบ ตอน จะใช้เวลาในการออกอากาศทั้งสิ้น หนึ่ง เดือน ดังนั้นเรื่องต่อไปจะสามารถออกอากาศต่อจากอีกูเหยาได้ในต้นเดือนสิงหาคม ซึ่งยังคงเป็นช่วงเวลาทองของการหยุดภาคฤดูร้อนเช่นเดียวกัน ถือได้ว่าอยู่ในสถานการณ์วินวินทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมีข่าวว่าอีกูเหยาอาจจะล่าช้า และไม่สามารถออกอากาศทันในช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ละครเรื่อง Love Like the Galaxy ที่นำแสดงโดยเจ้าลู่ซือและอูเลย จะออกอากาศต่อจากเมืองหัวลู่ในวันที่ ห้า กรกฎาคม เนื่องจากละครเรื่องนี้มีจำนวนตอนมากถึง หกสิบ ตอน ซึ่งจะใช้เวลาเกือบ สอง เดือนในการออกอากาศ และอีกูเหยาก็จะพลาดการออกอากาศ ในช่วงเวลาทองของฤดูร้อนนี้ อย่างไรก็ตามหากอีกูเหยาพลาดช่วงเวลาทองดังกล่าว จากกระแสของชาวเน็ตเมื่อไม่กี่วันก่อนบอกว่า อีกูเหยาจะออกอากาศในวันสุดท้ายของการปิดภาคฤดูร้อน ของวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สำหรับ วี ไอ พี ดูได้มากถึง แปด ตอนในวันแรก เพื่อเป็นของขวัญสำหรับนักเรียนนักศึกษาอีกด้วยค่ะ อันที่จริงแฟนๆของเซียวจ้านส่วนใหญ่ เป็นคนที่อยู่ในวัยทำงานมากที่สุด ดังนั้นไม่ว่าจะออกอากาศช่วงเวลาไหน ก็คาดว่าละครเรื่องนี้ต้องระเบิดอย่างแน่นอนค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนแล้ว แน่นอนว่าถ้าสามารถออกอากาศอีกูเหยาได้ก่อน ก็เท่ากับว่าเขาสามารถนำเสนอผลงานภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ในช่วงฤดูร้อน ได้มากถึง สาม เรื่อง นั่นก็คือเมิ่งหัวลู่ อีกูเหยาและ Love Like the Galaxy ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน อีกูเหยาได้ปล่อยตัวอย่างใหม่สำหรับเวอร์ชัน Deep Love หรือรักลึกๆ ส่วนใหญ่บอกเล่าเรื่องราวของเจ้าชายซืออิง องค์รัชทายาทที่หล่อเหลา โดดเดี่ยวและเย็นชาของราชวงศ์คงซาง เขากลายเป็นนักบวชซืออิงผู้ยิ่งใหญ่ และเป็นอาจารย์ที่น่าหลงใหลและชอบธรรม ของจูเหยียน เรินมินรับบทเป็นเจ้าหญิงในละครเรื่องนี้ มีเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และลูกศิษย์ที่เติบโตมาด้วยกัน และร่วมกันปกป้องประเทศในที่สุด ซืออิงนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ของเซียวจ้าน เป็นตัวละครที่สวยงาม ทรงพลังและน่าสงสาร จากเสื้อผ้าชุดขาวที่พลิ้วไหวสง่างาม และไร้ที่ติ ซึ่งถูกเปิดเผยในตอนแรก ตอนนี้เขาได้ปลดล็อกตัวตนใหม่ ในชุดสีดำ เมื่อเขาปรากฏตัวก็หล่อเหลามากอีกด้วย ความยิ่งใหญ่และความเคร่งขรึมของมหาปุโรหิตถูกเปิดเผยออกมาในทันที ตัวอย่างในเวอร์ชั่นใหม่เต็มไปด้วยความรู้สึก ถึงความโหดร้ายและความเจ็บปวด เมื่อเซียวจ้านและเรินหมินกำลังเล่นอยู่นอกบ้าน จูเหยียนที่กำลังดึงซืออิง และในที่สุดซืออิงก็สลัดจูเหยียนออกไป และตะโกนว่าไปให้พ้น วิธีถัดมาเมื่อซืออิงกลับมาที่ห้อง เขาอดทนกับความเจ็บปวด และอาเจียนออกมาเป็นเลือด รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดทั้งหมดของเขา ที่โหดร้ายกว่านั้นก็คือ มีโครงเรื่องที่มีพลังงานสูง เซียวจ้านสวมชุดสีดำ และน้ำตาของเขาก็คลอเบ้า เขาพูดฉากที่สะเทือนขวัญกับเรินหมินว่า คุณรักเขามากขนาดนั้นเลยหรือ ถ้าฉันตายแล้วคุณจะเสียใจไหม เป็นที่เข้าใจกันว่า โครงเรื่องนี้เป็นจุดหักเหของพลังงานสูงในละคร นางเอกแทงพระเอกเพราะความเข้าใจผิด พระเอกรู้ดีและเขาเลือกที่จะยอมเจ็บ เมื่อเซียวจ้านแสดงฉากนี้ เขาร้องไห้ ดวงตาของเขาเป็นสีแดง น้ำตาของเขาก็ค่อยๆเอ่อล้นออกมา ดวงตาของเขาพยายามที่จะค้นหาบางอย่าง เพื่อยืนยันความตั้งใจของนางเอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกถึงใจที่กำลังจะแตกสลาย ขั้นสุดท้ายของเขา เพียงแค่ดูตัวอย่างเรื่องนี้ เราก็อยากจะเช็ดน้ำตาของซืออิงทั่วหน้าจอ เมื่อพิจารณาจากตัวอย่างที่ออกอากาศโดยละครเรื่องนี้ เสี่ยวจ้านดูเหมือนจะเป็นชายหนุ่มรูปงาม ที่ได้รับความเสียหายจากสงครามอย่างหนัก และฉากร้องไห้ของเขาก็ทำให้หลายคนใจสลาย แม้แต่ฉากร้องไห้ของละครเรื่องอื่นๆ ที่เขาเคยแสดงมาก่อน ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด การร้องไห้ของเขา มันคือสวยมากๆ น้ำตาจะค่อยๆไหล ตาของเขาเป็นประกาย เรียกได้ว่าแม้แต่การร้องไห้ของเขาก็ยังหล่อ หล่อจนใจเจ็บ ในเวลานี้แฟนๆหลายคนของเขาต่างก็ตะโกนว่า อีกูเหยาเมื่อไหร่จะออกอากาศ รีบๆหน่อยได้ไหม ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะปลอบใจนักบวชซืออิง ฉันอยากจะเช็ดน้ำตาให้เขา ฉันอยากเป็นกำลังใจให้เขาผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด แต่สิ่งที่น่าพึงพอใจมากที่สุดก็คือ เสี่ยวจ้านได้พากย์เสียงต้นฉบับของอีกูเหยา เป็นพิเศษ และเสียงต้นฉบับของบทในตัวอย่าง เอฟเฟกต์เสียงพากย์ของเสี่ยวจ้านก็ดีมากอย่างน่าประหลาดใจ นอกจากสายตาว้าวอนที่น่าเห็นใจมากที่สุดของเขาแล้ว น้ำเสียงแผ่วเบาของเขาก็ชวนให้สงสารจับใจอีกด้วยค่ะ คาดว่าละครเรื่องนี้ออกอากาศ น้ำตาของแฟนๆคงจะท่วมจออย่างแน่นอนค่ะ มีข่าวว่าเสี่ยวจ้านได้เร่งงานพากย์และทำงานอย่างหนักเพื่อเดินตามตารางงาน โดยหวังว่าจะได้เจอกับผู้ชมโดยเร็วที่สุด สำหรับการพากย์เสียงเป็นการทดสอบทักษะการแสดงของนักแสดง อย่างไรก็ตามการพากย์เสียงต้องมีอารมณ์ และต้องสอดคล้องกับสถานการณ์ในขณะนั้น จึงมีข้อกำหนดสูงสำหรับผู้ให้การพากย์เสียง ละครที่ออกอากาศก่อนหน้านี้ของเสี่ยวจ้าน หลายเรื่อง เช่น เอ็ดฟอร์ด และ The Oath of Love เป็นเสียงต้นฉบับของเขาเอง เสียงต้นฉบับและตัวละครของเขาได้รับการยอมรับจากทุกคน เมื่อเราได้ดูละครของเสี่ยวจ้านมาจนสุดทาง ในปี สองพันสิบเก้า เสี่ยวจ้านก็เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา หลังจากเขาเข้าร่วมในละครเรื่องนี้ ทักษะในสายงานของเสี่ยวจ้านก็ก้าวกระโดดอย่างมากค่ะ ทักษะการแสดงของเหรินหมินก็ดีมากเช่นเดียวกัน แม้ว่าเธอจะอายุยังน้อย แต่ทักษะการแสดงของเธอก็เป็นที่ยอมรับของผู้ชม แม้ว่าชาวเน็ตหลายคนจะรู้สึกว่าเธอมีใบหน้าที่เศร้าหมอง แต่สาเหตุหลักก็คือ ละครส่วนใหญ่ของเธอนั้นน่าสงสารมาก ล่าสุดเธอเปลี่ยนไปแล้ว จิตใจของเธอเต็มไปด้วยสไตล์หวานที่ดูน่ารัก และดวงตาที่วาวับของเธอก็น่าหลงไหล เหรินมินรับบทเป็นจูเยียน เจ้าหญิงตัวน้อยที่มีชีวิตชีวาและน่ารัก ซึ่งดูฉลาดมากในช่วงแรก และเติบโตขึ้นในช่วงหลัง เมื่อดูเอฟเฟกต์ ซี พี ของเซียวจ้านและเหรินมิน ในเฟรมเดียวกันนั้นดีมาก ส่วนสูงที่ต่างกันกำลังพอดี ดูแล้วมีความเหมาะสมและน่ารักมากค่ะ ตัวอย่างของเวอร์ชันใหม่เต็มไปด้วยเอฟเฟกต์ของความเศร้าโศกของปรมาจารย์และลูกศิษย์ และผู้คนแทบรอไม่ไหวที่จะไล่ตามละครเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้จะออกอากาศเมื่อไหร่ ก็มีการเปิดเผยบนหน้าแรกของ Tencent Video แล้วว่า วันหยุดฤดูร้อนจะออกอากาศเร็วๆนี้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะออกอากาศในเดือนกรกฎาคม และสิงหาคม และอาจจะสามารถเข้ายึดครองต่อจากเมืองหัวลู่ได้อย่างแน่นอนค่ะ เรียกได้ว่าตอนนี้แฟนๆลุ้นกันจนตัวโก่งกันไปเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าอย่างเร็วที่สุดก็คือ เดือนกรกฎาคม และหากช้ากว่านี้ก็จะรอจนถึงเดือนสิงหาคม ว่ากันว่าทุกๆซัมเมอร์จะเป็นละครฮิต นี่เป็นอีกหนึ่งละครชุดของเซียวจ้าน หลังจากเฉินชิงลิง ที่ออกอากาศในช่วงฤดูร้อนในปี สองพันสิบเก้า และผู้ชมก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง หลังจากการปล่อยโปสเตอร์ใหม่ของอีกูเหยาออกมา ภูเขาจิวอี้ได้กระตุ้นให้เกิดการอภิปรายอย่างดุเดือด ในหมู่ชาวเน็ต ชาวเน็ตจำนวนมากกล่าวว่า พวกเขาควรรีบไปที่ประตูของภูเขาจิวอี้ เพื่อเข้าแถวและเรียนรู้เพิ่มเติมจากอาจารย์ มีชาวเน็ตจำนวนมากที่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับภูเขาจิวอี้ และเผยแพร่ต่อจำนวนมาก ชาวเน็ตจำนวนมากได้เปิดประตูของจิวอี้ Mountain College ชาวเน็ตบางคนเปิดเผยหินก้อนใหญ่ในภูเขาจิวอี้ และชาวเน็ตบางคนก็วางรูปถ่ายของเซียวจ้านไว้ที่สำนักงาน เพื่อรับเข้าเรียนในภูเขาจิวอี้ ตามข้อมูลอย่างเป็นทางการของภูเขาจิวอี้ ตั้งอยู่ในหยงโจว มณฑลหูหนาน ในภาพภูเขาจิวอี้ดูยิ่งใหญ่ และมีบรรยากาศเหมือนแดนสวรรค์ อีกูเหยาได้เปลี่ยนที่อยู่เป็นหยงโจว มณฑลหูหนานบนหวยปออย่างเป็นทางการของแพลตฟอร์มหลัก ซึ่งจริงๆแล้วเป็นความตั้งใจอย่างยิ่งของพวกเขา ด้วยจำนวนการเผยแพร่ที่ถูกเปิดเผยออกมามากมาย ได้ทำให้ข้อมูลของอีกูเหยานั้นดีมากขึ้นไปอีก ในอีกสองชั่วโมงต่อมาของในวันเดียวกัน เวยป๋อของบล็อกอย่างเป็นทางการ ได้มีการรีโพสต์ข้อความมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง มีการแสดงความคิดเห็นมากกว่า เจ็ดหมื่น คน และมีจำนวนการกดไลค์สูงเกิน แปดแสนสามหมื่น ครั้ง นี่คือสถานที่แรกในรายชื่อละครโทรทัศน์ ที่จะออกอากาศในปัจจุบัน ในขณะเดียวกันข้อมูลของละครโทรทัศน์เรื่องทะเลในฝัน ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหลี่ซิน นั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วง และข้อมูลในสี่ชั่วโมงก็ถูกอี้กูเหยา บทขยี้อย่างสมบูรณ์แบบ ดูเหมือนว่าละครชุดเครื่องแต่งกายโบราณจะมีรูปแบบของตัวเอง และผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจเป็นพิเศษ ทะเลในฝันที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านและหลี่ซิน เพิ่งเสร็จสิ้นการถ่ายทำในเหิงเตี้ยน Film and Television City ซึ่งเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าการดำเนินการจะรวดเร็วมากขนาดนี้ และตอนนี้ได้ปรากฏตัวของตัวอย่างในการประชุม การลงทุนของ Tencent ปี สองพันยี่สิบสอง ตามโปสเตอร์ที่เผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน กลุ่มคนหนุ่มสาวได้ขี่จักรยาน และก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มที่สดใส บนใบหน้าของพวกเขา บันทึกภาพแก่นแท้ของละครทีวี ตอนนี้ได้มีการปล่อยตัวอย่างแรกของทะเลในฝันอย่างเป็นทางการ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมากค่ะ ในตัวอย่างเสี่ยวชุนเฉิงที่รับบทโดยเสี่ยวจ้าน ได้ปรากฏตัวในชุดทั้งหมด เจ็ด ชุด นอกเหนือจากหมวกและเสื้อโค้ทที่เหมือนหนุ่มปักกิ่งแท้แล้ว ยังมีชุดที่แสดงถึงความยากจนของเสี่ยวชุนเฉิง และชุดสำหรับเล่นกับเพื่อนๆของเขา แม้จะเป็นตัวอย่างแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น แต่ก็ได้สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคนมากเช่นเดียวกัน วิดีโอตัวอย่างที่เต็มไปด้วยความหลงใหล ตั้งแต่เริ่มแรก เซียวจ้าน หลี่ซินและตัวละครในเรื่องนี้ ได้ปรากฏขึ้นทีละคน ที่เต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและความรู้สึกที่อ่อนเยาว์ เสี่ยวจุนเฉิงเต็มไปด้วยความน่าหลงใหลในตอนแรก มีฉากการต่อสู้หลายฉาก ในตัวอย่างเขากล่าวว่า ฉันไม่กลัวการสูญเสีย แต่ฉันกลัวว่าจะถูกคนอื่นดูถูก เมื่อเราได้เห็นเสี่ยวจุนเฉิงในแวบแรก เขาเป็นนักสู้อย่างแท้จริง และมีฉากการต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ฉากก็ถูกเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา และเสี่ยวจุนเฉิงก็สวมชุดทหารอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นการรับรองว่าเขาจะไม่มีวันเสียหน้าอย่างแน่นอนค่ะ ที่น่าประหลาดใจมากที่สุดก็คือ ภาพของเสี่ยวชุนเฉิงสวมชุดในวัยกลางคน และผู้สูงอายุที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน ก็ปรากฏขึ้นเช่นเดียวกัน จะเห็นได้จากพรีวิวว่าบทบาทของเซียวจ้านในละครเรื่องนี้ น่าจะมีช่วงอายุที่กว้างมากขึ้น จากชายหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นในวัยเยาว์ ไปจนถึงชายวัยกลางคนที่โตเต็มที่ และมีความมั่นคง อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของทุกคนก็คือ ชัดเจนมาก ดูเรียบง่าย นอกจากนี้ยังทำให้ผู้คนสงสัยเป็นพิเศษ ในกระบวนการของการเปลี่ยนแปลง และสิ่งที่พระเอกได้ประสบมา ชื่อเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ ทะเลในฝัน และในตัวอย่างนี้ในที่สุด ก็ได้เปิดเผยว่าทะเลก็คือ ลานสเก็ตหิมะชิจาไห่ ฉากของพระเอกและเพื่อนที่เล่นสเก็ตด้วยกัน ก็น่าตื่นเต้นมากเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อตัดสินจากตัวอย่างเวอร์ชันแรก รายละเอียดของทะเลในฝันยังคงดีมาก ในบรรดาละครไอดอล ละครย้อนยุคเรื่องนี้ก็สะดุดตามากเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะบทบาทของเซียวจ้านในละครเรื่องนี้ ในความคืบหน้าของตัวละครก็ชัดเจนมากเช่นเดียวกัน เมื่ออายุของตัวละครเปลี่ยนไป น้ำเสียงของบทบาทของเขาก็ถูกเปลี่ยนไปด้วย ซึ่งทำให้ผู้คนตั้งตารอละครเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพิจารณาจากภาพที่ปรากฏ และสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เสี่ยวจุนเฉิงได้พบกับเพื่อนที่ดีของเขาอีกครั้ง หลังจากผ่านไปหลายปี ทุกคนก็แก่ลงแล้ว แต่เสี่ยวจุนเฉิงยังคงดูดี และหล่อเหลามากในชุดสูทของเขา มีเพียงรอยย่นและใบหน้าของเขาที่ยืนยันการเปลี่ยนแปลง ของอายุที่มากขึ้นของเขา เมื่อเราได้ดูตัวอย่าง เราจะได้เห็นโมเมนตัม และการต่อสู้ของทุกคนในละครเรื่องนี้อย่างเต็มที่ แต่ชาวเน็ตบางคนประทับใจอย่างมาก กับการแสดงภาพความมีอายุมากขึ้น ของเซียวจ้านในละครทีวี และพวกเขากลับมาพูดคุยกันถึงฉากในเรื่องเอ็ดฟอร์ดในทันที เพราะในละครทีวีทั้งสองเรื่องนี้ ในตัวละครที่เซียวจ้านแสดงนั้นมีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามลำดับ เรียกได้ว่าเป็นบททดสอบ และการทดสอบทักษะการแสดงของเขา หลังจากประสบความสำเร็จในเอ็ดฟอร์ดแล้ว คราวนี้ในเรื่องทะเลในฝัน การแสดงของเซียวจ้านจะมีทักษะการแสดงที่เพิ่มมากขึ้น และทะเลในฝันอาจจะกลายเป็นผลงานชิ้นเอก ประจำปีของเขาอีกด้วยอย่างแน่นอนค่ะ ตัวอย่างแรกของทะเลในฝัน ได้แสดงให้เห็นว่าชุดทั้งเจ็ดของเซียวจ้าน มีความรู้สึกถึงความมีอายุ ผู้สูงอายุที่หล่อเหลาสุดๆ และทักษะการแสดงของเขาก็เทียบได้กับเอ็ดฟอร์ด นอกจากนี้ในตัวอย่าง เรายังได้เห็นเซียวจ้านในลุคของทหารอีกครั้ง ถือได้ว่าเป็นการเติมเต็มความเป็นทหารของเขาอีกด้วยค่ะ ตั้งตารอชายหนุ่มที่แข็งแกร่ง และนักเลงเสี่ยวจุนเจิงแห่งเมืองปักกิ่ง อันที่จริงพี่ปันก็ชอบบทบาทของเซียวจ้าน ในแนวแบบกวนๆ มีความเป็นนักเลงนิดๆ เอาแต่ใจ มีอิทธิพลและไม่กลัวใครอีกด้วยค่ะ ประมาณว่าค่าใหญ่และเก่งมาก ดูแลมีเสน่ห์และน่ารักอีกด้วยค่ะ จริงๆแล้วสำหรับเซียวจ้านไม่ว่าจะมาลุคไหน แนวไหนก็ดูดีและน่ารักไปหมด ผลงานใหม่ของเซียวจ้านทุกชิ้น จะได้รับความนิยมก่อนที่จะออกอากาศ และจะได้รับความนิยมมากขึ้นเมื่อออกอากาศ นักบวชที่สง่างามและหรูหราของซืออิง จะพบกับทุกคนในฤดูร้อนนี้ และรอคอยการปรากฏตัวของเซียวชุนเฉิง นักเลงแห่งปักกิ่ง และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ